ช่วง Smart Tips by Smarttec สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
ขอโทษ งอนหรอ
ไม่ต้องเลย ตื่นสายใช่ไหม
เปล่าเลย ฉันนะ ขับรถขึ้นทางด่วนอุตส่าห์ติดซีพาอย่างดี เธอรู้ไหมถอยเข้าถอยออก ถอยเข้าถอยออก
รถคันอื่น
รถฉัน
นี่มันไม่ได้เป็นเพราะว่าอะไรหรอกนะ มันเป็นเพราะว่าฟิล์มของเธอเนี่ยแหละ มันเป็นฟิล์มประหลอด มันเลยมีผลต่อ Easy Pass
จริงเหรอ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราต้องเข้าใจระบบของ Easy Pass สักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าคือระบบ Easy Pass นั้นทำงานโดยการส่งคลื่นสัญญาณที่เป็นแบบที่ว่าเป็นคลื่นวิทยุหรือ RFID นะครับ Radio Frequency Identification นะครับงั้นคลื่นวิทยุตัวนี้จะมีความยาวคลื่นคล้ายๆเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวหนึ่งแต่เป็นความยาวคลื่นค่อนข้างยาว นะครับความยาวคลื่นก็อยู่เป็นหลักมิลลิเมตรเลยความถี่ก็อยู่ที่ประมาณ 5.8 กิกะเฮิรตซ์ ทีนี้การรับส่งสัญญาณของเครื่องรับส่งของช่องที่เราจะขับเคลื่อนผ่านด้วยระบบ Easy Pass เนี่ย เมื่อ เราไปติดฟิล์มส่วนใหญ่หลังๆนิยมติดฟิล์มบานหน้ากันเต็มแผ่นเลยใช่ไหมครับฟิล์มบานหน้าบางประเภทที่ มีส่วนประกอบของโลหะหรือไอโลหะเป็นส่วนผสมซึ่งไอโลหะนั้นจะช่วยในการลดความร้อนจากแสงแดดได้ดีกว่า นะครับฟิล์มที่ไม่มีโลหะแต่บ้านเราก็เลยนิยมใช้ฟิล์มที่มีโลหะมากขึ้นเยอะเลยในปัจจุบันทีนี้พอไปติดกระจกแผ่นหน้าเต็มบานแล้วเราไปแปะ Easy Pass ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณนะครับที่รับจากตรงปลายทางด่วนนะครับ โลหะที่เคลือบอยู่นั้นจะไปสะท้อนหรือไปบดบังคลื่นวิทยุ ได้เยอะเลยครับนี่เป็นคุณสมบัติหนึ่งของตัวแผ่นโลหะที่อยู่บนฟิล์ม แต่เมื่อมันไปบดบังหรือไปสะท้อน เบี่ยงเบนของคลื่นจึงเกิดการรับส่งของระบบ Easy Pass ไม่ได้ นะครับงั้นข้อแนะนำของผมคือถ้าเราติดไปแล้วติดฟิล์มกรองแสงที่มีโลหะไปแล้วครับก็ไม่ต้องไปลอกทิ้งนะครับเพราะว่าเสียดายเงินที่เรา ติดตั้งไป ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าเราตัดแผ่น นะครับ ฉลุฟิล์มตรงหน้ากระจกสักนิดหนึ่งตรงบริเวณที่เราจะเอาตัว Easy Pass ไปแปะ นะครับตรงนั้นก็ทำให้สามารถที่จะรับส่งสัญญาณได้แล้วนะครับหรือบริเวณกระจกแผ่นหน้าเบารถหลายรุ่นสมัยนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นจุดๆ dot ๆนะครับที่เป็น black dot ตรงนั้นมักจะไม่นิยมติดฟิล์มทับเข้าไปนะครับก็เอา Easy Pass ไปแปะบริเวณตรงนั้นได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับแล้วคิดว่าเราต้องใช้ Easy Pass โดยระบบเนี่ยก็พยายามเลือกแผ่นฟิล์มบานหน้าที่มีโลหะน้อยๆหรือไม่มีนะครับจะดีกว่าครับ
ช่วงหน้าพบกับร้านอาหารสไตล์พื้นเมืองของจังหวัดลำปาง ร้านอาหารของกินบ้านเฮาช่วงหน้าครับ